เทสเครื่องปอกขิงปอกเผือกมันเทศมันฝรั่งรุ่น วาย จี สี่ห้าศูนย์ ของคุณคันชนะครับผม นี่เป็นเครื่องที่ลูกค้าสั่งนะครับผม นี่ก็เป็นด้านในนะครับผม นี่ก็จะเป็น น้ำครับก๊อกน้ำครับ ก็สามารถต่อน้ำเข้าได้ที่ทางด้านนี้นะครับผม โอเคครับผม ส่วนทางนี้เป็นทางที่เอาของออกนะครับผม ก็จะจะต้องเอาล็อกนี้ขึ้นนะครับผม แบบนี้ครับก็ของก็จะออกด้านนี้นะครับผม โอเคครับผม ก็สำหรับตัวเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวจะลอง สอบเครื่องดูครับว่าเสียบปลั๊กแล้วผมสวิตช์จะอยู่ด้านหลังนะครับ เปิดสีเขียวนะครับ เครื่องก็ทำงานนะครับผม ก็ลูกค้าก็ใส่ของไปในนี้ได้เลยครับ เครื่องทำงานอยู่นะครับ โอเคครับผม ก็ปิดก็สีแดงครับผม การทำงานของเครื่องก็แค่นี้เลยนะครับผม สำหรับเครื่องนี้ก็พร้อมจะส่งแล้วครับผม